สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้งานสินค้า เซ็นเซอร์ตรวจจับบุคคลสัญญาณ ZIGBEE รุ่น ZHM-W02 ของทางร้าน jl republic ชุดสินค้านะคะจะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับ ZIGBEE สาย USB และคู่มือประกอบการใช้งานค่ะ สามารถใช้งานผ่านแอป Smart Life เชื่อมต่อใช้งานง่าย สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ จับค่าความสว่างได้ และยังสามารถจับเวลาล่าช้าของอุปกรณ์ได้ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะสามารถติดตั้งได้ง่าย ติดตั้งได้ทั้งภายในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว และภายนอกบ้านค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เตรียมพร้อมต่อ gateway ZIGBEE ให้ทำการเชื่อมต่อสาย USB เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ และต่อเข้ากับปลั๊กไฟบ้านของคุณลูกค้า และต่อเข้ากับ gateway ZIGBEE กดค้างจนกว่าอุปกรณ์จะขึ้นไฟสีแดงกระพริบเพื่อให้ gateway พร้อมทำงานค่ะ การเปิดใช้งานอุปกรณ์ ให้ทำการต่อสาย USB เข้ากับอะแดปเตอร์ ต่อสายเข้ากับอุปกรณ์ หลังจากนั้นเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านค่ะ เมื่อเสียบแล้วสังเกตที่ตัวอุปกรณ์จะมีไฟสีขาวขึ้นกระพริบเร็วๆ แสดงว่าอุปกรณ์เข้าสู่โหมดการตั้งค่าที่ถูกต้องค่ะ ตัวสินค้านะคะเป็น ZIGBEE ต้องตั้งค่าและติดตั้ง gateway ให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นให้เริ่มตั้งค่าระหว่างแอปพลิเคชัน ให้ทำการเปิดหน้าแอปพลิเคชัน Smart Life ขึ้น เมื่อเปิดแล้วให้ลูกค้าทำการกดบวกด้านขวาบนเลือก Add Device หลังจากนั้นให้กดไปที่แท็บเมนูเซนเซอร์ต่างๆ เลือกเซนเซอร์ ZIGBEE กด Minimatic Gateway กด Confirm และกด Next ค่ะ จากนั้นรอการเชื่อมต่อเมื่อแอปค้นพบสัญญาณอุปกรณ์ จะขึ้นแสดงผ่านแอปรออุปกรณ์ติดตั้งสำเร็จ หลังจากนั้นกดเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ภายในแอปนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจจับระยะ Value และ Distance ได้ สามารถตรวจจับเวลาเมื่อมีการตรวจจับสัญญาณส่งมายังที่แอปได้ค่ะ สุดท้ายนะคะยังสามารถตั้ง If Then ได้ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ